สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับวันนี้มาหา ปรมาจารย์ใหญ่ <laughs> อีกหนึ่งเที่ยวครับ อ่าพอดีมาว่าจะ มาถามเรื่องของดีซะหน่อยครับเอาไปใช้แล้วมัน ได้ผลนะครับวันนี้ก็เลย ตามมาผมเจ้าของค่ายเอาพ่อเมาสวัสดีพ่อ
ครับสวัสดี
ไปไหนมาเมื่อกี้นี่นั่งซาเล้งมาจากไหนพ่อ
เกี่ยวหน่อย
โอ้ไปดูวัว
เกี่ยวหน่อยทางคนครับ
ครับ
ส้มลูกวัว
วันนี้ มามีธุระว่าจะมา ถามเรื่องดินนก ที่อ่าพ่อเมาเอาให้ผมไป วันนั้น
ครับ
ทีนี้เอาไปให้นกกินแล้วโอ้มันโอเค ใช้ได้เลย
ครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้สั่งเมาอย่างนี้ ฮะ
ทางแล้ว
เดี๋ยวแน่ใจนะในขอเช็คอาวุธหน่อยมีไหมในถุง
<laughs> บ่มีดอก
ไม่มีเนาะไม่ได้พกอาวุธเนาะ
บ่มันนี่ไปสามเขาหมดมือ
ไหนล่ะ อ่าไหนล่ะดินดิน
ฮะ
เหลือไหมพ่อเหลือไหมดินโอ้นี่ไงใช่ไหม
บ่นี่นี่
เอา
เดี๋ยวเยอะว่าท่านเปียวอีกว่ามันหลาย
อ๋อเออเอาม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 าขึ้นมาดูหน่อย
ตั้งเดียวหลายเยอะ
เยอะไหมพ่อเยอะไหม มันมันเป็นที่เป็นไง
มองหัน มันเป็นกันหน้า
ครับ
ประมาณสองไร่เพิ่นเหรอ เพราะเจ้า บ่ปลูกเขามันบ่เกิด
เออ
มันบ่เกิด
ครับ
มันจะเป็นนั่น
แล้วเขาให้เราไปเอามาได้เหรอได้ไหม
ได้ขวาเพิ่นเพิ่นก็ให้
เออ
ของหน้าเพิ่นบ่ขึ้นอยู่ข้างทางใช่
อื มครับมันเป็นดินที่แบบว่า
มันเป็น มันสิเป็นนั่น ติดหนองบ่ เป็นดินคือยังย่ามน้ำแจ้งขึ้นมันขึ้นมาท่วมเลยไหม
ครับ
น้ำขึ้นลงไหวเนี่ยแม่มันขึ้นมาย่าม
ครับ
น้ำหลากย่ามน้ำฝน
ตอนนี้มันจะคิดว่าจะมีไหม อยู่อยู่อยู่โซนบ้านอะไรพ่ออยู่โซนบ้าน
นี่ อยู่บ้านสว่าง ส่วนบ้านสว่างนี่
อ๋อนี่
แม่นฝากบ้านนะพี่แม่นฝากบ้าน
ใกล้ๆนี่ ไม่ไกลมาก
บ่
โอ
ประมาณส้องโลนี่ละ
ครับ อ่าประมาณสองกิโล
สองสามโลสามโลแล้วไปหอดกันสามโล
ครับ อ๋อครับ คือมัน
เดินบักไง
โอเคเลยนะครับพี่น้องครับดินตัวเนี้ย ซึ่งมันเป็นดินที่แบบว่าคล้ายๆแป้งฝุ่นคล้ายๆกับอ่า อ่านิ่มๆครับมันจะไม่ใช่ดินทรายแบบว่าเป็น พ่อเคยเห็นทรายน้ำพองไหมที่มันเป็น
มันจะออกเหลืองๆเลย
เออมันจะออกเปียกๆอ่ะทรายที่เขาทำนาเกลือน่ะ นะครับอันนั้นน่ะแต่อันนี้มันจะ มันจะผสมมาอย่างดีแล้วครับพี่น้องครับนะมันก็เค็มนะแต่ไม่เค็มมาก นะเพราะว่าเอาไปให้นกแล้วนี่โอ้โหสุขภาพนกดีนะครับแล้วก็ขึ้นเร็วด้วยนะครับ ผมก็เลย ตามมาดูครับว่ายังไงนะครับเนี่ยมันนิ่มมือเลยนะครับ
หลายพวดเนาะเลื่อนบักไง
อ่า พวกนี้มันจะไม่เปียกใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่นบ่เปียก
มันจะไม่เปียกนะ
บ่ค่อยเปียก
ต่างกับดินเอียดที่เป็นที่เอามาจากนาเกลือพวกนั้นน่ะถ้าเกิดชื้นยิ่งฝนตกครับ
นี่ตะเกียวมาเนี่ยเอามาที่แรกมันกินเบิ้ง
อ่า ครับ
สอบเก้าวัน
อ๋อนี่อันเดิม
แม่นอันหมองเก้านี่ล่ะ
อันนี้ก็ให้ใช่ไหมนี่
<laughs>
ครับนี่คืออ่าที่ผมมาวันนี้นะครับผมว่าโอเคเลยนะครับ
หลายบท
อ่า เผื่อถ้าจะไปเอามาแบ่งให้พี่น้องเราได้ไหมนี่
ได้
อ่า
มืดบักหลาย
แต่ก่อนผมก็เคยทำนะแต่ก่อนผมเคยทำแบ่ง ทำแบ่งอยู่ครับแต่ว่ามันดินคุณภาพไม่ดีเท่านี้
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าดินมันดี
หลายอยู่นะ
นะครับนี่ พอได้ใช่ไหมพ่อ
ไปตอนนกมันเฮ็ดหน้าหมองเพิ่นเฮ็ดหน้าปังมันก็เฮ็ดอยู่
อ่า ครับช่วงนี้หน้าแล้งมันน่าจะขึ้นดีผมว่า
แต่ว่า แม่นหลายหลายหลายครับ
ครับ
ประมาณ สองไร่พุ่นล่ะ
เออ
เดือนนี่
ไม่ได้ทำการเกษตรอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมพ่อ
บ่มันมันสิบก จักเพิ่นเฮ็ดเขาเอาบุเมื่อกี้เห็นเพิ่นปล่อยงัวเพิ่นเฮ็ดงัวเพิ่น
อืม
เมื่อกี้เพิ่นมีงัวอยู่
ครับ แล้วที่พ่อไปเอานี่เขาทำนาไหม
บ่บ่
บริเวณที่เอาดินเนี่ย
บ่บ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด้
โอ ไม่ได้ทำนา
ติดข้างทางแล้วมันก็
เป็นโล่งๆแบบแดงๆแบบนี้เลยใช่ไหมพ่อ
แม่นเป็น เดือนเลย
อ่า
มันสิมีต้นหยังต้นเปต้นหญ้าก็เกิดแน่อยู่มันเกิดบ่หลาย
อ่า ครับ เออนั่นแหละนั่นแหละได้อย่างนั้นน่ะ
อันไม่มีหญ้าเกิดมันเกิดบ่หลาย
ครับ
ตอนเป็นเดินหมอง หมองที่มันหลายๆนี่เป็นเดินเลย
ครับ เป็นดินชนิดเดียวกันนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมพ่อ
แปะสองไร่พุ่นล่ะ แม่นแม่นแบบนี้เลย
ไม่มีสีอื่นปน
บ่เป็นจังซี่เลย
แบบนี้ทั้งหมด
แม่น
โอ้โห
หลายเลย
ครับเนี่ยนะครับของดีเลยครับพี่น้องครับ
ขอขอเพิ่นเพิ่นก็ว่าเอารถมาแน่
อ่า
เจ้าของหน้าเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็บ่แพงมาหยังดอก
ครับ
เลาะหน้าไปต้อนนกเรียนน้ำเพิ่นเนาะ เพิ่นนี่ถามว่าได้บ่ล่ะว่าบ่ได้ตามันเหนียวโพดว่าจังซี่
อืม ครับ
คือมันรู้บ่เนียด
ฉะนั้น เดี๋ยวผมจะมาตกลงนะครับกับ พ่อเมาส์นะครับเผื่อได้ไปไปแบ่งให้กับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไง
ให้อาจารย์เอาแบ่งให้ เอฟ ซี ซะ
อ่านั่นแหละจะทำเลยแหละ
หลายอีหลีหลายอีหลี
ได้สักสิบตันได้ไหมพ่อ
โอ้ยไก่ กวดเอากวดเอาเฮาเดียวเนาะ
<laughs> สิบ เออ
มันสิเป็น บักหนาตึบเลย
อ่า
กวดเอากวดเอาบ่ได้ไป บางๆเลยบักหนาเลย
ครับ อ๋อ
อืมมันสิเป็นหลวมๆบางๆดอก
ครับอ๋อเป็นดินที่ว่าเราดินร่วนซุยที่เราเหยียบลงไปมันก็จะจมเท้าเราอย่างนี้ใช่ไหมพ่อดินจมอย่างนี้ใช่ไหม
แม่มันสิหนาหนาเลยบ่บางเลยอาจารย์บักหนาเลยเด้
อ่า เออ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 
มันสิเป็นบอกเป็นผู้ๆดอก
ครับ
บักหลาย
อืมนั่นแหละ
หลายอีหลี
สิบตันนี่สบาย
ได้เหรอจิ๊บตัน
นะ
หลายครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะครับสิบตันนะครับพันกิโลนะพ่อเนาะ อ่าได้อยู่เนาะ <laughs> โอ้โหพะเนียดอะไรนี่ทำไมมันแอนอย่างนี้พ่อ
มันหักตัวอาจารย์
มันหัก เออ
ผมเปลี่ยนไหม
ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันแอนขนาดนี้นึกว่ารุ่นไหน
สาวมันรูด สาวมันรูดเลยหักครับบ่
โอ้
เออ
โอ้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 
ผมเรียกดำไปเนี่ยว่ามีมีอันเดียวนี่แหละ
ครับ ครับ โอ้โห
อันอันอื่นมันก็ห่างเนาะมันมันรูดออกมา
กระปุกกระปุกข้าวกระปุกน้ำนี่คือใส่สีเลยนะนี่ ทาสีใช่ไหมพ่อ
งานสีอัน
นก นกไม่ตื่นเนาะ
บ่สีท่าบ้านมันเหลือแล้ว
อ่าโอ้ใช้สีทาบ้าน
แบบ มันเป็นสีขาวมันไม่ได้เอาเตรียมไหมใช่ไหม
ครับ อืมดูครับ
มันก้อนก็ได้ตัวนึงเนี่ย
ไหนล่ะ
นี่
ตัวไหนได้เจ้าหลิว
เดียวเดียวหอยนี่แหละก็มันเก่ง
อีกแล้ว กี่ตัวแล้วตอนนี้
สองตัวเหรอเลี้ยงกัน
กี่
มือนี้พวกออก
เออ
ข้าวกวนแล้ว
อ่ากี่ฮะกี่ตัวแล้วนะเฉลยมัน
ข้าวกวนแล้วยี่สิบกวนแล้วจำบ่ได้แม่นทั้งตีผาดทั้งตีหลุดมาเจอมามาเนี่ยนี่มันอัน
ยี่สิบกว่าแล้ว เออ ครับก็ดูพะเนียดนะมันยังไม่พลาดได้ไง
นี่ มันอ่อนนี่สปริงมันอ่อนมันปีนบอกขันเข่าตาจังได้ฮะ
ช่างไหนเลย ช่างไหนล่ะนี่
ทัก ตกถอดมาตัวเอามาน้ำตะม้วนตัว
โอ้พะเนียด
เออ ตะม้วนเอามาใส่พวกแม่น
เก่าเดิม โอ้อ่อนมากนะพ่อเนาะ
เนี่ยมันอ่อน
ครับ
ขันเข่าตาเนี่ยขันหัวมันสุบจังได้
อ่า หมายถึงว่าถ้าหัวเข้าตาข่าย
แม่น แม่นจังได้
สุบเข้าตาข่ายแบบเนี้ย
พลาดหลายเดียวแล้วนี่
อืมเพราะมันมุดออกได้
แม่นมันปีนนี่นะมันจะเดือด
ครับ อ่า บางทีมันบินแล้วมันมันเด้งขึ้นอย่างนี้นะพ่อเนาะ
แม่น
ทีนี้หัวมันไม่เข้ามันก็ หัวมันมาอย่างนี้ก็บินไปเลยทีนี้ออกไปเลยได้ถ้าหัวมันใช่ครับคือถ้าเกิด
แม่น ดีดมันตีออก
อ่าคันฟาดมันแน่นตบเข้าไปปุ๊บถึงจะดิ้นยังไงมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
แม่นอันนี้มันปีนออกนะอาจารย์มันอ่อน
ครับนี่มันยกขึ้นได้เบาๆเองครับนี่นะ
แม่น
หลวมๆอ่า
ส่วนหนึ่งอัน มันก็ห่างแม่งผมไหมมันหนักผมบ่ใส่อันเตียน
โอ้ อ่า
อันนี้มันเบากว่าจ้ะ
นี่แหละเฉลยเฉลยมาชมหน่อย
โอ้ในกรงร่วม
โอ้ใส่กรงรวมไปแล้ว
มัน
ครับ
กรงร่วมเลยมาไม่สองตัวปีน
เออนี่เสียงเล็กมาจากไหนนี่
เรื่องนี้ละ สองกุกไห่
เออ สองห้อย
สองไห่
ครับออกต่อยัง
บัวมีกลัวเราท่านหัดอยู่แต่ตัวนี้ตัวนี้หอดเปลือกท่านออกเยอะเลย
โอ้ โอ้ยังไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ใช่ไหมพ่อ
ผม มันมันนกมันเหนียวไม่นานนี่ไหม
อ่า
มันเข่าฝูง
ครับ
ขนาดนกไม่ไปฝึกมันก็ กินยากนะ
ครับ
เอาตัวต้องเก่าๆหน่อยเศร้าก็ตัว
เออมันต้องเอานกต่อ
มัน
ไปถ้าเกิดเอานกใหม่ไปฝึกเรียบร้อย
นกไม่นี่ มันทางทางแห้งมาบาดนี่เวลาเขาเขาห่วมเนี่ยมัน จังหวะมันเอานกบ่ท่านเจงนะ
อ๋อมันยังมันจังหวะช่วงที่มันเอามันต้องเบาๆเนาะ
มันดึงนกมาเป็นนะ มันมัน
อ่าช่วงนี้เฉพาะหน้านี้
ขันดีแต่ว่ามันนกปลามันบ่เห่ามันได้นะ
อ่ามันไม่มีลีลา
บ่คึกคักนะ แม่น บ่ขึ้นนกเก่าเลยนกเก่าไปมัน
อ่า
มันเล่นดีนะนกไม่แต่ทำนกไม่นะวะเนาะ
ครับก็ มาดูครับอ้าวขาไปไหนนี่พ่อ
จักมันเป็นทีละ
ทำกินไปข้างหนึ่งแล้วเหรอ <laughs> เรียกว่าเอาไปกินแล้วข้างหนึ่งเอ้า
เดี๋ยวมาสามสี่มื้อนี่ละ
โอ้โห
ผมเลยมาขังไว้
ผมก็เคยได้ครับพี่น้องแต่ว่า ของพ่อเมานี่คือหายไปเลยหายไปเพราะมันมีมันมีโคนขามีอะไรไหมลองหาดิพ่อ
นี่ ที่ไหมมันจำได้ไหม
อะ โอ้โคนขาอยู่ตรงนี้เลย
เงิน
โอ้นี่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 ครับ อืม
มันขาเดียวจังไดจังไดให้ขนาดวะ
ครับ ครับ อันนี้เห็นกับตาเลยใช่ไหมพ่อ
เฮ้ย
เห็นกับตาตอนมันเหยียบไหมนี่
เห็น
ไม่ได้ทิ้งไปไหน
บ่บ่ใส่อย่างนอนเฝ้าเสียงดีเลยนกตัวนี้แต่ว่ามันพิการมา
อ่า โอ้ ครับเป็นนกพิการ
เสียงดีกว่านกตัวอีกเหี่ยงนี่เขาร่มพร้อมเสียง
อืม
ใสดี
ครับเป็นนกขาเดียว
เสียง เสียงกลาง นี่นะ
เวลาจับก็ จะยากนิดนึงครับพี่น้องครับ
นั่น
อ่าเวลาจับเขาจับคอนอ่ะนะแต่มันก็จับได้แหละ
นั่นก็ว่าให้ นั่นดินวนหน้าวนหลังเปลี่ยนที่แรกเมื่อเบิ่งว่ามันบ่ได้สังเกตว่าไงไปมาฮอดพี่จังดูว่ามันมีขาเดียว
อ่า อ่า อ๋อ
พี่พี่
เออเวลามันอยู่บนต้นไม้มันก็ปกติไหมพ่อ
ปกติมันเต้นก็ปกติอยู่เก่งอยู่
เออ
มันปอนวนอยู่มา
ครับ
มันเต้นขึ้นนกว่า อ๋อจนผมมาว่าว่าเอ้าได้นกมาแล้วผมมาปล่อยเขากรงเอ้าคือมีขาเดียวตอนเราลงเบิ้งก็บ่สังเกตบ้างครับเนาะ
ครับ
เบิ้งแต่ว่ามีบัวเตรียมบางทีที่ตอนนั้นน่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาเรื่องของดีบ่เบิ่งขามัน
ไม่ดูขาไม่เห็นเหรอ
บ่
โอ้
มันมีบัวเตรียมมาอยู่นี่มันเลยล้นมามันเป็นดำๆไม่หลายมานี่นี่
ย ไม่เห็นขา โอ้ ดีใจเห็นบัวแต้ม
เออแล้วบ่ได้สังเกตบ่
ลืมดูขาทีนี้
แม่นมันเบิ่งขาปัดมาหอดฟาร์มบ้านนี่เอา
เออไม่ไม่
ปล่อยเขากงร่วมบ้านนี่
ดีนะมันบอกว่าขอขาบอลสักข้างหน่อยมันจะบอกไปเลยนะครับ
เออ ปล่อยเขากงร่วมบ่จังนั้นเนาะ บ่จังได๋จะหายเนาะ
ขาเดียว นะครับนกขาเดียวเสียงอะไรนะพ่อเสียงใหญ่
หายขนาดนี้ เสียงกลางไปใหญ่
เสียงกลางไปใหญ่เลย
แม่นเฮียแม่น ตัวนกก็บ่ใหญ่เสียงกลางไปใหญ่
โอ้โห อ่าในลองจับขาหน่อยสิแล้วดูลายหน่อยพ่อ
ตัวตอนมันขันนี่บ่ บ่มีกุกเด้
ฮะ
ว่ามันริวมันแม่นริวว่าว่า ปอมันเหียก
จะเป็นหลิวตันเหรอ
แม่นมันโยนมันโยนคล้ายๆริวตัดนี่แหละ
อันนี้ลอง จับพลิกลงดีๆที่พ่อดูดูลายสนับปีกสิจะจับยังไงล่ะนี่ขาเดียว <laughs> จับไม่ดีนะพ่อ
อืม
โอ้ยดูไม่ได้แล้วอย่างนี้
บินไป มุนมุนหมดเขาตอดมัน
พังหมดแล้ว อืมเพราะว่ามีขาเดียว
แม่น
เด็ดได้ด้วน
มัน
โอ้โหแน่ๆดู
ตัวตัวเสียงม่วนๆเสียงไงเลย
อ่าดูลายเม็ดคอหน่อยสิ โอ้
นี่ว่าไม่ตัวไหนอยู่ป่ายางหายเขามัว
อืมครับมีขาขาเดียวนะครับพี่น้องครับ เป็นไงจะปล่อยหรือว่าจะเลี้ยงไว้ก่อน
ปล่อยนะผมบ่เลี้ยงนะผมปล่อย
ฮะ เลย
ให้ให้มันไปแพร่มันจริง
โอ้แต่ว่าจิตใจมันโอเค
แม่นให้ขนาด
จิตใจมันแบบดุดุดันเลย
แม่นสู่นกนกสู่นกตัวนี่ดึงเอาดึงเอา
ครับ โอ้ครับ
นั่งเบิ่งนี่เนาะเสียงเสียงนี่ เสียงดีเลยนกตัวนี้
ครับสุดท้าย
เสียงทรงความ
ไม่ได้ดูขาครับ
แม่น
เออแทนที่เขาจะดูขาก่อนนะครับจับนกมาอันนี้
บ่เบิ่งเลยเนาะเบิ่งแต่บัวเตรียมมามีบัวเตรียมบานนี่ก็เอาใส่ถุงมาเลยไหม
เสียนนก เออ เสียนนกไม่สนใจขานกครับ
ฝันเอามาขาเนี่ยเอ้านกก็มีขาเดียวบ่คือ
อ่า อ่า
บ่คิดว่านกสิมีขาเดียวนะ
มันก็กระโดดคูปกติเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นคู่ดีๆเบิ่งที่เดียวพอเดียว
ก็มันจะบอกว่า
เออ
แสดงว่ามันเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วผมว่าไม่งั้นมันจะไม่ชำนาญขนาดนี้หรอกพ่อเนาะ
อืม แม่น
เพราะว่ามันมีความชำนาญในการบินในการ
แม่น
เกาะคอนกระโดดคอน
แม่นมันเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นควานขึ้นน้ำเขาอยู่
ครับ อ่า
แต่ว่าแต่ว่าจิตใจมันดีครับจิตนี่นกตัวนี้ให้เนี่ย
มันมีปีกด้วยนะเนี่ย เออ แต่ว่าคนต่อนี่แหละไม่ดูเอง
บ่เบิ่งนะ เบิ่งแต่ว่ามีบัวเตรียมเนาะ
ครับผมเนาะอ้าววันนี้ก็จะปล่อยเลยไหมนี่ตอนนี้เลยเหรอ
ปล่อยได้เหรออาจารย์เนี่ย
อ่า
ปล่อยอาจารย์เบิ่งนี่นะผมอาจจะปล่อยมันอยู่ผมมา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจับเอาจับปีกยกปีกขึ้นดีๆพ่อจับปีกเออจับปีกสองข้างไม่ใช่ไม่ใช่จับเข้าหากันอ่า จับนี่เข้าหากันอย่างเงี้ยจะได้ดูขาชัดๆอ่านั่นแหละนั่นแหละ
ขนพวกหูมัน
ครับอ่าเอาดีๆเออ เนี่ยครับ
ตาแดงสวดเลยเด้
อ่า เดชไอ้ด้วนนะครับดูครับงูแข้งใหญ่นะพ่อเนาะ ครับแข้งใหญ่มากนะครับ นะแต่ว่าหายไปเลยครับเดชไอ้ด้วน
เสียงไงจ่อยเลย
นะครับขาเดียว นะครับนี่ โอ้โห
คำแม่นอันตอนเบิ่งอยู่ป่าขาเดียวก็สิปล่อยมันจะพุ่นละ
โอ้โห
แต่ว่าเอามาแล้วว่าได้เอามาปล่อยที่กรงจังดูว่ามีขาเดียวเนาะ
อ่าแต่ยังไม่มีเวลาปล่อยทีนี้ยังไม่มีเวลาปล่อย
แม่นไปฆ่าไปสามเขาอยู่เลยบ่นั่น
เออเอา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 
เอาปล่อยเบิ่งไง
คืนสู่ธรรมชาตินะครับเพื่อให้เขาไปขยายพันธุ์ครับอ่า นะครับอ้าว
ไปบ่ล่ะ
ไปเอาดูวิธียืนนะครับ อืมเขาก็ยืนได้ปกติ
งาน
นะครับ อ่าแต่ต้องทรงทรงตัว
บินได้บ่บ่เลย
อ่ามีแรงไหมล่ะพ่อนี่
บ่มีบ้าง
หืม
มันดินเมื่อยซะเนาะจับมากัน
ยังไงเนี่ย อ่าเอาไปเลยลูกไป อ่าหรือจะเอาขาพ่อเมาไปด้วยก่อน
บินบ่ล่ะ <laughs>
<laughs> เออ
บ่ขึ้นว่านกมีขาเดียวเนาะ
ครับโอ
เปลี่ย้นขึ้นนกทำปกติเลยเด้
ไปลูกไปเร็ว ไป ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ทั่ว
สู่ธรรมชาตินะครับไปแล้วนะครับ โอ้บินเก่งครับ จับกอไผ่นั่นแหละครับ สบายเลยครับโอ้อ้าวโอเคครับสำหรับดินนะพ่อเมาทีนี้
ครับ
ได้
ได้คณะอาจารย์มา ผมก็ ว่างพอดีแล้วมา
เดี๋ยวนอกรอบจะคุยกันว่ายังไงนะครับเพราะว่า
สิพาไปเบิ่ง
อยากให้พ่อเมาเอามาเยอะๆเลยแล้วก็จะมีค่าน้ำมงน้ำมันอะไรกันก็ว่ากันไป นะครับเนาะตรงนี้ก็
ขี่รถไป ข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ
ครับเอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเคท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อเมาพ่อไว้ก่อนครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
มันบินมาพ่อบินมาเอาขาขึ้นเอาขาข้างหนึ่ง
<laughs>